มาเมื่อไหร่ก็ตื่นเต้นวันนั้นพี่น้องจ้ะ การหาหมอฟันที่ประเทศเยอรมัน เฟสโกหรือว่าประกันสังคมเขาจะ ซีเรียส การ รักษาฟันนะพี่น้อง เพราะว่าสาวโคราช หรือว่าฉันเนี่ย ฟันมันบ่ค่อยแข็งแรงนะพี่น้องจ้ะ อยู่เมืองไทยบ่เคยไปหาหมอบ่เคยรักษา พอมาอยู่นี่เมื่อเราเฮ็ดประกันสังคม เขาก็ได้ส่งประวัติ ทุกอย่างของเราไปส่งประกันสังคม อืม ทำเฮ็ดประกันครั้งแรกต้องมีประวัติเนาะพี่น้องว่าสุขภาพเราเป็นจั่งใด Guten Morgen. <laughs> จากเริ่มต้นไปตรวจสุขภาพ สุขภาพทุกอย่างก็ บ่มีปัญหา แต่มาตรวจหมอฟัน มีปัญหาพี่น้อง เหงือกฟัน บ่แข็งแรง ฟันโยกฟันหยัง เสียค่า รักษาไปอยู่พันสองยูโรพี่น้อง ครั้งแรกเพื่อการ ตรวจรักษาจนให้ฟันดี จนมีใบรับรองแพทย์ออกไปว่าฟันเราโอเคแข็งแรง ก็เลยมีใบรับรองแพทย์ไปเฮ็ดประกันชีวิต อยู่ประเทศเยอรมันพี่น้อง แรกแรกไปตรวจสุขภาพ ตรวจภายใน ตรวจทุกอย่างผ่านเบิด พอมาตรวจฟัน บ่ผ่านพี่น้อง รากฟันบ่แข็งแรง สามีจ่ายไปพันสองครั้งแรก รักษารากฟันตรวจ อยู่ประมาณเฮ็ดอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง เอ็กซเรย์ ทุกอย่างโอเค หมอก็เลยออกใบรับแพทย์ออกมาว่าฟันฟันเราแข็งแรง ก็ได้ใบไปเฮ็ดประกันชีวิตพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดมันก็ยากยากพี่น้อง บางคนเขาก็สิบ่ มีปัญหา เรื่องประกันชีวิต ตื่นเต้น มาหาใดก็ตื่นเต้นนำนั้น มาคุยกัน ตื่นเต้นตื่นเต้นวันใดก็เจ็บนำนั้นพี่น้องจ้ะเฮ็ด ราก เอายา กดไปในรากฟันของเราพี่น้องทีละซี่ทีละซี่ โอ้ บางคนอาจจะถามว่าเป็นหยังเข้ามาคือบ่มีปัญหากับฟันกับหยังเนาะพี่น้อง เป็นหยังสาวโคราชต้องมีปัญหากับกับประกันสังคม เพราะว่าสาวสาสามีของสาวโคราชเฮ็ดประกันพรีวาทเฮ็ดประกันพิเศษ เฮ็ดเป็นราคาแพงเนาะพี่น้อง บ่สามารถเข้าร่วมกับสามีได้ถ้า
Ja, das ist aber gleich nicht hier. Ja, ja, das ist, glaube ich, wenn du hier
ถ้าเฮ็ดพิ พิ อ่า ประกันสังคมพิเศษกับคือสามีมันจ่ายแพงพี่น้องจ๋า สาวโคราชก็บ่ได้เลยบ่ได้เข้ากับสามี ก็เลยต้องมาเฮ็ดต่างหาก การเฮ็ดต่างหากก็ต้องมาตรวจสุขภาพมาเฮ็ดหยังใหม่เบิด ยุ่งยากจ้ะ บ่ได้เข้ากับสามีก็มานั่งจ่ายเองทุกเดือนทุกเดือนเนาะ เกิดการตื่นเต้นกลัวนิดหน่อย มาในสามีก็มาผู้เดียวพี่น้อง หลังที่เข้าไป รู้แต่ว่าให้อ้าให้หุบส่ำนั้นพี่น้อง ศัพท์อื่นบ่รู้จ้ะ อ้าปากให้เขาเฮ็ดอย่างเดียว ถ้ามีปัญหาหยังเขาก็จะมีหนังสือหรือจดหมายไปคุยกับสามีเนาะพี่น้องจ้ะ สาวโคราชมีหน้าที่มาอ้ากับหุบให้เขาเฮ็ดอย่างเดียวจ้ะ เว้าภาษาก็บ่รู้เรื่องหรอกจ้ะ นิดหน่อย เฮ็ดชั่วโมงหนึ่งพี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ สงสัยสิแบบอธิบายบดรากฟันใส่ยา